ภาคเอกชนคนศรีบุญเรือง สร้างสีสันเปิดเวทีให้สาวประเภทสอง ลูกหลานหลวงพ่อพระใส คว้ารางวัลเทพีศรีบุญเรืองจำแลง ในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอศรีบุญเรือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคืนวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีชั่วคราวภายในศูนย์ราชการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู องค์กรภาคเอกชน นำโดย นายธนบดีบุญเกษมสมบัติ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจ้าทรัพย์คอนเน็กชั่น พร้อมด้วยนางสาวปิยมาศ รอลินสัน ร่วมกันจัดการประกวดเทพีศรีบุญเรืองจำแลง เนื่องในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอศรีบุญเรือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสลับการแสดงดนตรีศิลปินชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยโดยมีนายเพทายจรกระโทกนายอำเภอศรีบุญเรือง นางรุจิลาจรกระโทกแม่บ้านมหาดไทยเขตอำเภอศรีบุญเรือง พร้อมคณะแม่บ้านมหาดไทยเขตอำเภอศรีบุญเรือง พันตำรวจเอกสุมิตรนันสถิต ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง พร้อมประธานชมรมแม่บ้านตำรวจ สถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง และนายณรงค์คงศิลา ปลัดอาวุโสอำเภอศรีบุญเรืองร่วมให้เกียรติชมการประกวดและมอบรางวัลสำหรับผู้ได้รับตำแหน่ง เทพีศรีบุญเรืองจำแลงในครั้งนี้ นายธนบดีบุญเกษมสมบัติห้างหุ้นส่วนจำกัดเจ้าทรัพย์คอนเน็กชั่นกล่าวว่า เนื่องในโอกาสที่อำเภอศรีบุญเรืองจัดให้มีประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอศรีบุญเรือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานมีการจัดแสดงสินค้าการโชว์เครื่องเสียงในรถยนต์ทุกชนิดกิจกรรมบันเทิงและการละเล่นอื่นๆอีกมากมาย และเพื่อให้การจัดกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมเยาวชนได้แสดงออก รวมถึงประเพณีการทำบุญบั้งไฟที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานาน จึงจัดกิจกรรมการประกวดเทพีศรีบุญเรืองจำแลง ให้ประชาชนได้ออกมาเที่ยวชมบรรยากาศ และชมการประกวดในครั้งนี้ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และชื่นชมความสามารถของผู้เข้าประกวดท่ามกลางบรรยากาศสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควรเนื่องจากฝนได้ตกลงมาอย่างหนักช่วงก่อนค่ำที่ผ่านมา ในขณะที่นางสาวปิยมาศลอลินสัน หรือมาดามไหม กล่าวว่าสำหรับการประกวดเทพีศรีบุญเรืองจำแลงในครั้งนี้ มีผู้เข้าประกวดร่วมเดินทางมาจากต่างจังหวัด และภายในจังหวัดหนองบัวลำภูร่วม ห้าสิบ คน แต่ก็ถอนตัวไปก่อนขึ้นเวทีประกวดเนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยโดยคณะกรรมการตัดสินได้มอบรางวัลให้กับนางสาวลิชดาพรพิมพ์สำราญจากจังหวัดหนองคาย ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมคว้ารางวัลอันดับหนึ่ง เทพีศรีบุญเรืองจำแลง ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก และรองอันดับสองได้แก่นางสาวมุกดารา ฐานันทรวิจิคร โดยผู้ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายพร้อมเงินรางวัล และได้รับเกียรติจากนายอำเภอศรีบุญเรือง ภริยานายอำเภอ พร้อมผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง และภริยาให้เกียรติมอบรางวัลพร้อมบันทึกภาพไว้เพื่อเผยแพร่กิจกรรมต่อไป สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู